นี่ทุเรียนเล็กๆลูกเล็กๆก็ทานอร่อยได้นะคะเพื่อนๆมาทานทุเรียนด้วยกัน นี่ทุเรียนลูกเล็กๆก็มีคุณภาพ โอเคพี่ก้อยกินอันนู้นเลยก็ได้ซูมดิค่ะนี่
ทุเรียนวันนี้นะคะพี่พี่ปูลงมือปอกเองเลยค่ะ ลูกเล็กแต่คุณภาพ ครับภูเลยค่ะ
ภูเล็กภูน้อยก็อร่อยนะ
ภูเล็กภูน้อยนี่นะคะ ดูนะคะ ลูกค้ามีแถมหาให้ด้วยค่ะ
แม่ค้าแม่ค้า <laughs>
เออ ลูกค้าแม่ค้า ขอโทษขอโทษ
เราเป็นเราเป็นลูกค้า
แม่ค้า แม่ค้าแถมมาให้ด้วย ระหว่างพักเที่ยงค่ะ สองคนชอบทุเรียนเหมือนกันมาเจอกัน โบ๊ะบะ ดูท่าปอกก็รู้ค่ะว่า ของโปรดของพี่ปูเลยค่ะ อุ้ยภูน่ากิน แสดงว่ากินประจำปอกคล่องมากเลยค่ะ
ซ้อมมานานไง
ซ้อมมานานเมื่อเช้านี้ก็บอกว่ากินมาแล้วนะคะ เพราะว่าไฟดับ กลัวทุกลัวทุเรียน
นี่พี่ก้อย
โอ้อ่าลูกเล็กแต่ภูคับแก้วค่ะ ดูมือคนปอกซะก่อนค่ะ ดูแขนคนปอกค่ะ
แข็งแรงเพราะอันนี้น้อย
เนี่ย น่ากินน่ากิน
ไตเลย
อุ้ยอันนี้น่าจะใหญ่ ได้ไหมคะอันนั้น
ได้เห็นไหม
เออ ลูกกระปุกกระปิไม่เหมาะกับหุ่นคนกินเลย หุ่นคนกินสองคนเนี่ย
ไม่เป็นไรกินพอพอให้เป็นกระใส
กินแล้วก็เลอใส่กัน
ใช่
<laughs>
กินแล้วก็ไปตรวจงานในห้อง
เออ
หอมหอม
ขอขอดูหน้าคนปอกหน่อยค่ะ ชื่นใจ โอเค โอเคเดี๋ยวช่วย
อ๋อลวกโอเค
โอเคไหม
ปิดเลย
ตอบเลยเนาะ
ก็
ขอขอขอหน้าคนร่วมแจมหน่อย อันนี้หน้าคนร่วมแจมนะคะ พี่โบ โอเค stop นะคะ
อืมรีวิว
พักเที่ยงนะคะกินทุเรียนกันนะคะ
รีวิวรีวิว
อ่า เลือกลูกแตกๆ ดูกองทุเรียนก่อนค่ะ ดูแม่ค้าดูกองทุเรียนแล้วก็ดูคนกิน
อืม
ของชอบ
อืมอร่อยมากเลยพี่ก้อย
ทางปวดอร่อยค่ะ อืมสุดยอด
บรรยากาศบรรยากาศ <laughs> โนน <laughs> เรามีพรีเซนเตอร์ด้วย
ถ่ายให้พี่ปูด้วยพี่ปูถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปูถ่ายของปูเยอะแล้ว นี่พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ มาพรีเซนเตอร์มักทุเรียนมาเจอกัน <laughs> อืมอร่อยจริงๆ